ไม่รู้ เพราะว่าอยู่ดีอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
ยังไง ใคร
บอย ปกรณ์ไงคะเออขอเมาส์ต่อนิดนึงหน่อยละกัน
อ้าว
เพราะว่าล่าสุดนะคะ บอย ปกรณ์บอยประเกณฑ์ของดิฉันไปเปิดอกเปิดใจนะคะ
ค่ะ
กับเจ๊คิม
อ๋อ
ในรายการเจ๊คิมกินรอบวง
โดนหนักเหมือนกันนะ
โอ้โห เปิดเรื่องหัวใจคุณผู้ชมคือไม่ได้ยิน
<laughs>
ใจ
จากที่ไหนมาก่อน โดยเฉพาะเรื่องความรักกับน้องเฟย์น้องเฟย์พรประวีนั่นเองค่ะ
นิสัยใจคอความคลิกกัน ก็ถ้าเกิดคุณกับคนอื่นก็เป็น
จ้ะ
คือตลอดทั้งการคุยเนี่ยคุณผู้ชมนะคะเชื่อแน่ว่าใครดูคลิปนี้ดิฉันดูแล้ว
คุณแต่อันนี้
ฉันเขินแทนนะ
โหต้องตรวจน้ำตาลแล้วล่ะค่ะ
ชอบเขาที่เขาเป็นคนที่ใจดี
เออ
เบาหวานขึ้นเพราะว่าบอยไม่เคยพูดถึงเรื่องความรักเยอะขนาดนี้
แบบว่าเขาทำอะไรเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ
เขาจริงจัง
นึกถึงจิตใจคนอื่นเป็นคนที่เกรงใจอะไรผมผมชอบทุกอย่างที่เป็นเขาเขาเป็นคนน่ารัก
โอ้โดยเฉพาะเจาะจงเข้าไปที่น้องเฟย์เนี่ยแหละค่ะนะคะเขาบอกว่าน้องเฟย์เนี่ยค่ะ คือเป็นคนที่แบบว่าทำมาเติมเต็มเขา
ค่ะ
แล้วบอยก็ยอมรับตรงๆเลยนะคะ ว่าเขาเป็นคนคลั่งรักไอ้เต้าคลั่งรักว้าคุณผู้ชม
ค่ะ ก็แฟนเขาน่ารักนะ
คือแพ้ทางเฟย์มากนะคะ ตรงที่นิสัยใจคอเป็นคนน่ารักนะคะ คุยกันแล้วเข้ากันทุกเรื่องนะคะเชื่อว่าตัวเองจะไม่ทำให้สาวเฟย์ต้องเสียใจค่ะซึ่งพี่คิมก็ถามต่อเลยค่ะ
อืม
บอกว่าเราเป็นคนคลั่งรักติดแฟนไหมนะคะ บอยตอบทันทีเลยบอกว่าติดจ้า
เอออะ
ผมเทให้เขาคนเดียวเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหัวใจผมแห้งเหี่ยวมานานแล้วจ้า
ก็จะมีบ้าง
อ่ะไปฟังบอยหน่อยค่ะ
เอ่อตอนเช้า แต่ความจริงไม่มีใครรู้นะว่าผมเหี่ยวมาหลายปี จริง
เราชอบผู้หญิงทรงนี้เหรอ
ก็ก็หมวยหมวยเอ๊ะ
สวยๆโอ้แก่
หมวยหมวยเอ๊ะพี่หมวยหรือเปล่า
อันนี้อาม่า ไม่อาหมวยแล้วอาม่าแล้ว
อ๋อแล้วก็ชอบเขาที่เขาน่ารักด้วยแล้วพอยิ่งรู้จักก็ชอบที่นิสัยใจคอความคลิกกันคุยถูกคอคุยภาษาเดียวกันหัวเราะในเรื่องเดียวกันคือเรากล้าสามารถทำทำตัวขำๆฮาๆกับเขาได้สิ่งที่เขาเคยบอกก็คือน่าจะเป็นที่เขาประทับใจผมก็คือเขารู้สึกว่าเออเขาได้รับการดูแลอย่างดี
อืม สถานภาพของทั้งคู่ก็คือยังดูใจกันอยู่
ใช่ครับยังยังคุยกันอยู่ความจริงผมก็ค่อนข้างชัดเจนว่าผมผมแบบจริงใจแล้วก็จริงจังกับกับเฟย์
อ่ะลุ้นต่อไปนะคะ
เออ
เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ใช่คำว่าแฟน
ค่ะ
ลุ้นพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ แต่ว่านี่ยืนยันได้นะคะ ว่าบอยเนี่ยที่ผ่านมาคือชอบสาวหมวยตลอดเลย
อ๋อสเปกเขาเลย
ค่ะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้นอกและในวงการทั้งที่รู้จักไม่รู้จักคือต้องหมวยมาก่อนเลยนะคะ
นะคะ
ก็คือเนี่ยแหละค่ะตรงสเปคมาและที่สำคัญเด็กด้วยหัวใจกระชุ่มกระชวยนี่คือ
เออ
คุณไปรู้สเปคพี่บอยได้ไงเนี่ย
ดีใจ แหมฉันทำข่าวมายาวนานมาก
อืม ขิงหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
<laughs>